องเหล่มองเหล่
วายุ ยุ
อายุสิบสามวัน
อันนี้อายุสิบสามวันนะครับผม
เกิดมาบนโลกสิบสามวัน
อืม อืม
อืม ใช่กินแล้วก็นอน ดูทำตาเคิร์มอีกแล้ว เฮ้ยเยอะ เหล่มองด้วย มันทำมาพอดีหัวพอดีตัวเลยเนี่ย
ก็ศึกษามาแล้ว
มันใช้ได้กับเด็กทุกคนไหมเนี่ย
ทุกคนเนี่ยโดย
แล้วเขารู้ได้ยังไงว่าแบบ มันจะลงล็อกตรงไหนตรงไหน
อัตราเฉลี่ย
อืม
ไม่รู้เหมือนกัน
ดูยูมอง ยูหัวเถิกอะลูก เอ้ยเอาดอกอัญชันมาเขียนคิ้วให้อยู่
ไม่ใช่หัวล้านใช่ไหมลูก แค่ผมน้อยเฉยๆนะ
ผมยังขึ้นไม่ครบเนี่ยเห็นไหม
แต่คิ้วมาแล้วอ่ะอือหือ
อืมคิ้วขึ้นแล้ว
โอ้ยเอานะ
เดี๋ยวเอาดอกอัญชันมาใส่
อือหือ
ดอกอัญชันมาทาคิ้วยุดีกว่า
จวบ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 
ยุหน้าเหมือนใครเนี่ยไหมยุหน้าไม่เห็นเหมือนแม่เลย ฮะยุมีตรงไหนเหมือนแม่บ้างเนี่ยฮะ ยุยุโชว์สิ ฮะ ทำไมเขาบอกหน้าเหมือนพ่อ ตดด้วย
อย่ายุดตดนะ
อืม ยุตดด้วยยุ
นี่จำลองเสียงตดเลย
ยุจะอื้อกี่โมงลูกวันนี้ยุยังไม่อื้อเลยนะครับ ตื่นมาอื้อตีสาม
ถ้ากินได้เดี๋ยวก็อื้อได้เนื้อของ ของใหม่ไล่ของเก่า
ทำไมเขาอื้อไม่เป็นเวลา
ไม่รู้อย่าง
เออก็ดีเหมือนกันเว้ยไม่ต้องจับ ไม่ต้องอุ้มตลอดอืมนอนอยู่ในนี้เลย
อืม
นี่ใช้ได้ถึงอายุเท่าไหร่
ไม่รู้อะ จนกระทั่งหัวเลยบ่อซะมั้ง